สวัสดีค่ะทุกคน ทริปนี้เราพามาเที่ยวเชียงใหม่กันอีกแล้ว แต่รอบนี้เรามาในช่วงหน้าหนาวมาเที่ยวกันแบบ สามวัน สองคืน มาแล้ววาร์ปมาแล้วที่แรกเลย จะเป็นที่ไหนไม่ไปได้เลยนี่ ที่สวนเก๊กฮวยลุงแจ็คที่อำเภอแม่ริม นี่ตอนนี้กำลังแบบบานสวยมาก
อืม
นี่ตอนนี้เขาเก็บค่าเข้านะ ค่าเข้า ห้าสิบบาท
อืม
ค่าจอดรถ ยี่สิบบาทส่วนดอกไม้อย่างนี้นี่
อืม
ช่อละ ห้าสิบบาทเท่านั้น
อืม
นี่ดอกไม้สวยมาก
แล้ววันที่เรามานี่คือกำลังบานเต็มที่นะ
ใช่ วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่สองธันวานะ
สองธันวาคม สองห้าหกสาม
ไม่น่าไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดตอนลงคลิปแล้วเนี่ย จะยังบานสวยอยู่ไหมนะ
อืม
คือถ้าเกิดใครจะมาก็ติดต่อที่เพจก่อน
เข้าไปดูในเพจก็ได้
เพจชื่อเลยนะ
สวนเก๊กฮวยลุงแจ็ค
อ่าลองถามเขาก่อนนะว่ายังบานดีอยู่ไหมนะ
เข้าไปดูได้เขาน่าจะมีอัปเดตเรื่อยๆ
อ่าฮะ นี่บรรยากาศสวนให้ดู
ส่วนปีนี้จะแตกต่างจากปีก่อน ก็คือเขาจะปิดบางส่วน
อืม อ่า
แล้วก็เปิดบางส่วนให้ถ่ายรูป
อือฮึ
มันจะได้แบบไม่เหยียบย่ำเนาะไม่เละอะไรอย่างนี้
เหมือนกับว่าให้คนให้คนมาทีหลังได้เที่ยวบ้างนะ
ใช่ แบ่งๆกันเที่ยว
อ่าฮะ ไป งั้นเดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศแล้วก็เก็บภาพให้ดูนะว่าสวนเก๊กฮวยลุงแจ็คเนี่ยถ่ายรูปสวยแค่ไหนนะ
ตามมาดูดีกว่า ไปเราจะพามาดูไฮไลท์ของที่นี่ ที่สวนลุงแจ๊คก็จะมีนี่เป็นบ้านสองหลัง
อืม
เหมือนบ้านแฝดน่ารักปะ
อ่า
น่ารักอยู่ข้างหลัง
ปีที่แล้วเรามาเขายังสร้างไม่เสร็จนะ
ยังสร้างไม่เสร็จ ปีนี้เสร็จแล้วนี่
อืม
แบบเป็นกิมมิคไว้ถ่ายรูปคู่เลยอะน่ารัก
แล้วเวลาถ่ายทุ่งดอกเก๊กฮวยสีเหลืองอะ
น้องมาเป็น ทุ่งข้างหน้า แล้วเป็นบ้านข้างหลัง
เออ สีเหลืองอะตัดฉากกับสีข้างหลังสวยดี
สีเหลืองสดมากเลยดิ
เออ โดยเฉพาะบ้านเนี่ยเขาทำเป็นสีดำนะ แล้วก็ตัดกับสีเหลืองสวยเลย
ใช่ สวยเนาะ
อืม
ที่เนี่ยดีตรงที่ว่าข้างหลังอะมันไม่รก มันเป็นแบบบนภูเขาเป็นต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ฉากหลังก็เลยสวย
อืม อ่าฮะ
แต่ที่เนี่ยก็มีน้ำเก๊กฮวยให้กินฟรีด้วย
เออ ใช่ใช่ใช่
เนาะ ปีที่แล้วก็กินฟรี ปีนี้ก็ยังกินฟรีอยู่
แต่ตอนกินระวังนะ มันเป็นน้ำเก๊กฮวยร้อน
มันเป็นเก๊กฮวยร้อน เขาต้มใส่แบบที่ไว้ให้กิน
อ่า แล้วก็เป็นออร์แกนิกแท้
ใช่ ที่นี่เขาบอกว่าทุกอย่างเป็นออร์แกนิกหมดเลย
แล้วก็ no sugar ด้วย
ใช่
เออหอมด้วย
ไม่หวานเลย
สำหรับทุ่งเก๊กฮวยที่เนี่ยถือว่าหอมมากกันนะ
ใช่เนี่ย
เออ
หอมมาก
เดินไปถ่ายรูปเล่นไปนี่คือหอมจริง
ใช่
อ่าฮะ
คนชอบบอกว่าเวลามาสวนเก๊กฮวยอ่ะ มันหอมเหมือนเก๊กฮวยเปล่า คนชอบถาม
อ่า
หอมจริง มันหอมเก๊กฮวยเลยเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะออกจากสวนเก๊กฮวยลุงแจ็คละ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันอีกก็ตามไปดูเลย ตอนนี้เราก็พามาเที่ยวที่คาเฟ่สุดชิคของเชียงใหม่ ที่ร้านเฟิร์นเปโซแอทเลค ที่มันฮิตเพราะอะไร เพราะว่านี่มันเป็นวิวทะเลสาบนี้
อืม
เหมือนเมืองนอก สวยมาก
อืม อืม
เออ ตรงเนี้ยเป็นอ่างเก็บน้ำแม่เหียะ
อือฮึ
เออ มันก็จะวิวเหมือนแบบทะเลสาบว่ามีบ้านสีขาวอยู่ตรงนั้นอะมันไม่ใช่บ้านหรอก
เออ
มันคืออะไรไม่รู้
มันเป็นสิ่งปลูกสร้างสักอย่างที่
เออ something ที่มันเป็นสีขาว
ทรงสามเหลี่ยมนะ เออกำลังดีเลย
เออ ก็คือถ่ายจากมุมนี้ไปอะสวยมาก
อ่า
เออ ส่วนแบบร้านเนี้ยบริเวณกว้าง คือมีตัวร้านแล้วก็แบบข้างนอกเขาก็จะจัดพื้นที่แบบเป็นที่นั่ง
อ่าฮะ
ให้นั่งริมต้นริมทะเลสาบใต้ต้นไม้ต่างๆอะไรเงี้ย
อ่า คือแบบวิวนี่ชิลเลยนะ
บรรยากาศดีมากบอกเลย
เออ ถือกาแฟแก้วหนึ่งนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ชมวิวทะเลสาบลมเย็นๆ
ใช่ หรือใครจะเอาผ้ามาปูปิกนิกก็ได้นะที่เนี่ย
เออ
เออ ก็เก๋เหมือนกัน สวยเหมือนกัน
จัดพ็อปมาถ่ายรูปสวยเลย
เออ สวยมาก
เออ แนะนำแนะนำนะ
แนะนำไปอีกหนึ่งร้านที่ใครมาเชียงใหม่ช่วงนี้ต้องมา เพราะว่าไม่ไกลจากตัวเมืองด้วย
เออ ใช่
ขับรถประมาณ ยี่สิบนาทีเองจากตัวเมืองเนาะ
ใช่ ถือว่าเป็นหนึ่งติดในแบบ
ร้านคาเฟ่ที่แบบตอนนี้ต้องมาเลยอะเอางี้ดีกว่ามาแรงมาก
top สิบ top ห้าเลยนะ อ่าต้องมา โอเค ก็เดี๋ยวเราขึ้นรูปไปดูว่าที่เฟิร์นเพรสโซ
At Lake
อ่าฮะ
สวยมาก
อ่า สวยแค่ไหนไปดูรูปกันนะ
ก็หลังจากนี้เดี๋ยวเราก็น่าจะเข้าเมืองไปเช็คอิน แบบหาข้าวเย็นกินอะไรเงี้ย วันนี้ก็น่าจะเที่ยวประมาณนี้ เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้เราจะพาไปที่ไหนกันอีก แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้จ้าสวัสดีเช้าวันที่สองแล้ว วันนี้เราพามาเที่ยวกันที่สวนส้มที่สวนของฉัน
ฮะ อืม
แบบขับรถมาจากตัวเมืองประมาณชั่วโมงหนึ่ง
อ่า ที่นี่กำลังดังนะ
ใช่ มาเก็บส้มที่นี่
อ่า ที่นี่ก็มีกิมมิคประมาณว่ามาเที่ยวถ่ายรูปเก็บทรงเก็บส้มนะ
ใช่ ก็คือแบบเป็นสวนส้มมาแหละ ก็จะมีส้มให้เราเก็บถ่ายรูปเก๋ๆ
อืม อ่าฮะ
อืม
เดินทางจากในเมืองแค่ชั่วโมงเดียว
สวย บอกเลยสวย
อ่ะเดี๋ยว
และพื้นที่ใหญ่
เดี๋ยวตามดูกันว่าสวนส้มที่เนี่ยสวนส้มของฉันนะ My Garden
My Garden สวนสวนของฉัน
อ่ะ เออ ข้างในจะสวยแค่ไหน เดี๋ยวตามไปดูกัน
ตอนนี้เราเข้ามาที่สวนส้มด้านในแล้ว
อ่ะฮะ
เขาส่วนใหญ่อะพี่เขาก็จะบอกแล้วว่าตรงไหนโซนไหนอะส้มเยอะ เขาบอกว่าเนี่ยเข้ามาถึงให้เลี้ยวซ้ายเยอะก็จะส้มเยอะหน่อย เพราะว่าบางโซนมันก็อาจจะยังไม่ออกลูก
อืม ใช่
ที่เนี่ยคือมันอยู่เหมือนอยู่บนเขาเห็นปะ
เออ
มันเป็นแนวเขาไล่ลงไปสวยมาก
อืม
ตรงนู้นเป็นอะไรนะ
น่าจะเป็นสวนกุหลาบ
เออแล้วก็เป็นบนเขาเหมือนกัน
ตรงนู้นนะ เป็นสวนดอกกุหลาบ
เนี่ยส้มเยอะแล้วไก่เยอะกว่า
เออ ไก่เป็นเสียงดังมาก
นี่กี่โมงไม่ใช่ตอนเช้านะไก่เนี่ย
เออ
นี่สิบโมง
ตอนนี้ นี่สิบโมง
แต่ไก่แบบเดินกันเต็มเลยอะ
หรือว่าเมฆฝนมันมามืดๆมันเช้ามืดวะมันเลยขันกันใหญ่เลย
บ้าบ้าจริง
เออ ก็ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่น่ามาเที่ยวนะ
สวยมาก
อืม
จริงๆ
เอ๊ะค่าเข้าเท่าไหร่นะ
คนละห้าสิบบาทที่นี่ ที่เนี่ยเขามีตะกร้าเก็บส้มด้วยนี่
อืม
นี่
เออ
ก็จะมีที่ตัดให้เรามาตัด
อืม
เก็บส้มเองใส่ตะกร้า
อ่ะเวลาตัดให้ให้ตัดเนาะอย่าเด็ด
ใช่อย่าเด็ด
เออให้ตัดตรงขั้วมันอย่าเด็ดก้านนะอืมที่เขาคิดกิโลเท่าไหร่นะ
อืม ได้อย่างงี้ ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวต้องลองไปชั่งดูเดี๋ยวเดี๋ยวบอกอีกที
เออว่ากิโลเท่าไหร่นะเออ
ว่าโลเท่าไหร่อืม ก็ที่เนี่ย สมมติใครอยากถ่ายรูปเก๋ๆเนาะ ก็เอา prop เอาอะไรมาปูแบบปิกนิกกลางสวนส้มก็ได้
อ่า
อย่างเราอ่ะไปเช่าของ Popular มา เดี๋ยวเราขึ้นชื่อเพจไว้ให้
นี่ อืม
นี่ได้มาเป็นอย่างนี้เลย
อ่าคือใครมาเชียงใหม่อยากได้พ็อปปิกนิกไม่ต้องไปซื้อ
ใช่
เช่าเอาสะดวก
เวลาเช่าก็ให้มาเป็นอย่างนี้
อืม
ง่ายเนาะมันคือมันถือมา ประเด็นคือ นี่ถือเป็น prop ไปด้วย
อ่าใช่
สวยไหม
อ่าเดี๋ยวเราขึ้นรูปดูว่าปูแล้วเป็นยังไง
ปูแล้วเป็นยังไง
อ่าปูแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ที่เห็นในรูปเออ
อืม แต่ชอบคือแบบ อันเนี้ยเป็น prop เก๋เนาะ
อืม
มันถือเก๋
ก็ส่วนเรื่องราคาเช่าก็เดี๋ยวไปติดต่อในเพจเขาเพราะเขามีหลายโปรโมชั่นนะ
ๆติดต่อในเพจได้ อืม
มีบริการตากล้องถ่ายรูปให้ด้วย
เออเผื่อใครบอกโอ๊ยอยากไปเที่ยวไม่มีรูปสวยลองติดต่อเขาได้เลย
อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดูเนาะนี่เราถ่ายรูปเสร็จแล้วก็เดี๋ยวขึ้นรูปว่าที่สวนของฉันเนี่ย
ถ่ายรูปว่าเป็นยังไง
อ่าสวยมากแค่ไหนนะแล้วก็เดี๋ยวไปจุดต่อไป
ดูต่อไปเดี๋ยวตามไปดูกันว่าเราไปที่ไหนกันต่อ ตอนนี้จุดต่อมาเราก็พามาเที่ยวที่ไร่ชาลุงเดช
อืม
ไร่ชาที่ยอดฮิตอีกหนึ่งที่เหมือนกันแต่ไกลตัวเมืองนิดนึง
อ่ะฮะ เรามาในเวลาที่แบบอาจจะไม่ค่อย
แต่เราแบบมาตอนเที่ยงอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
เออ เขาจะมาตอนเช้าเช้ามืดๆนะ
เขาบอกว่าจะมีหมอกถ้าตอนเช้าๆ
เออ
เรามาตอนเที่ยงก็แดดแรงนิดนึงแต่ก็ยังสวยอยู่
อ่าแล้วก็ นี่เราก็มาเลือกมุมนี้นะถ่ายเพราะว่าคนเยอะ
คนเยอะมากข้างหลังไม่อยากจะถ่ายให้ดูเลยคนเยอะมาก
เออไม่อยากถ่ายติดคนอื่นนะ
เออ
ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่สวยนะ
ใช่แล้วก็มีบ้านพักด้วย
อืม ที่สำคัญคืออยากจะบอกคือใครมาที่เนี่ยต้องขับรถแข็งนิดนึงเพราะโค้งเยอะ
เออเพราะว่าเป็นคงจะแล้วก็เป็นขึ้นเขานิดนึง
อ่าใช่แต่
เป็นงูหน่อย
แต่ข้อดีคือมันไม่ไกลมากประมาณชั่วโมงนิดๆเอง
ใช่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
อืมที่นี่เขาก็จะมีกาแฟกาแฟมีชาขายนะ
มีร้านกาแฟขาย
อืม
ขนมอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีแบบเป็นไร่ชาให้เราถ่ายรูปข้างล่าง
มีบ้านพักด้วยนะ
เออ มีบ้านพักด้วย
เออใครอยากมาพักชมบรรยากาศแต่ว่าอะไรสายหมอกตรงไร่ชานะ
เขาบอกว่าตอนเช้ามันจะเป็นไร่ชาแบบอากาศเย็นๆ แล้วก็เป็นหมอก
เออ
สวยมาก
โอเคเดี๋ยวเราขึ้นภาพให้ดูเนาะก็เมื่อกี้ก็มาถึงปุ๊บคนมันเยอะแล้วรีบถ่ายรูป
อืม เรารีบถ่ายรูป
เออถ่ายรูปถ่ายเสร็จก็เดี๋ยวไปที่อื่นต่อ
อืม
ก็เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดู
ก็เดี๋ยวจุดต่อไปก็ไปดูอีกทีว่าจะไปไหนต่อ
นะพอนี้ก็เริ่มบ่ายๆแล้วเดี๋ยวตามดูดีกว่าว่าจุดต่อไปจะเป็นจุดไหนและสวยไหมนะ โอเคเดี๋ยวเจอกัน
หลังที่เมื่อกี้เราออกจากไร่ชาลุงเดชมาแล้วเราก็ขับรถเลยมาอีกนิดนึง ก็มาที่นี่น้ำตกหมอกฟ้า
อืม
เขาบอกว่าที่เนี่ยสวยแล้วก็เดินง่ายไม่ไกล
คือน้ำตกเนี่ยเราอยากมาหลายทีนะ
แต่ว่าแบบไม่ได้มีโอกาสมาโซนแถวนี้
เออ
เออ ก็เลยไม่ได้มาสักที
คือถ้าเกิดจากราชาโรงเรียนเนี่ยขับรถแบบ
ไม่ประมาณครึ่งชั่วโมงก็ถึงเดินมานิดเดียวทางเดียวกัน
ครึ่งชั่วโมง อ่า
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูข้างในดีกว่า เขาบอกว่าเดินประมาณสามร้อยเมตร น้ำตกหมอกฟ้า
เดินไม่ไกลนะ
เออเดินง่ายด้วย
เออสามร้อยเมตรรู้เรื่อง
ใช่สามร้อยแล้วมันเป็นทางเดินเรียบด้วยมีบันไดนิดหน่อยนิดหน่อยเอง
เออ
เดินสบายสวยไหมสวยเนาะดูดิ
สวยเลยอ่ะ นี่เรามาเรามาหน้าหนาวน้ำยังเยอะเลยนะ
เออตอนแรกกลัวไม่มีน้ำ ตอนแรกอะเห็นน้ำฝั่งซ้ายใจแป้ว
เออ
อ้าวไม่มีน้ำเปล่า
แล้ว
เมื่อกี้มองไม่เห็นฝั่งขวา
อันน้ำคนละเส้นกัน ไปเดี๋ยวจากนี้เราไปถ่ายรูปดีกว่าใครมาที่เนี่ยอยากเที่ยวน้ำตกสวยๆถ่ายรูปเก๋ๆมาเลย
ใช่เดินง่ายด้วย
เดินใกล้เออเดินใกล้มากเดินง่าย ไปไปถ่ายรูปดีกว่า
ไปไปถ่ายรูปกัน ตอนนี้เราก็เดินออกมาแล้วจากน้ำตกหมอกฟ้า
อืม
ก็มาเจอคุณลุงคุณป้าน่ารักมาก ขายซาลาเปา
เออแกขายนะขายซาลาเปาขายลูกชิ้นนะ
ใช่ก็เลยอุดหนุน
ขายนงขายน้ำอืม
อุดหนุนซาลาเปากับน้ำมา
เออใครมาน้ำตกหมอกฟ้าก็อุดหนุนป้าเขาหน่อยเนาะ
ใช่
คือไม่รู้ว่านั่งทั้งวันได้ขายกี่บาทอะ
เพราะว่าแบบเอาจริงที่นี่ก็คนไม่ค่อยเยอะนี่เรามายังไม่เจอคนเลยอะ
เออเจอคู่เดียวเมื่อกี้
เออ
เออ
น้อยมาก
ก็น้ำตกหมอกฟ้าก็ประมาณนี้นะ
ใช่ วันนี้เดี๋ยวเราก็น่าจะเดี๋ยวเข้าเมืองละเพราะเรานัดเพื่อนกินหมูกระทะไว้
อ่า
อ่า เดี๋ยวก็วันนี้ก็คงเที่ยวประมาณนี้
ก็ปิดเดย์จากที่นี่เนาะ
อืมเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปไหนว่ากัน เดี๋ยวพาไปดูว่าน่าจะมีที่สวยๆเยอะเลย
อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยแอบไปว่าสวยเนาะ
อืม แต่ไม่บอก
เออไม่บอกว่าไปไหนแต่
บอกพรุ่งนี้
แต่พรุ่งนี้เป็นที่วันที่แบบอยากไปหลายที่เลย
วันที่เราอยากมา เออวันที่เราเป็นที่ที่เราอยากไปดีกว่า
เออ
ไม่ใช่วันที่เราอยากมา
โอเคแล้วก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้
บ๊ายบาย เจอพรุ่งนี้ สวัสดีเช้าวันที่สามแล้ว วันนี้เราพามาเที่ยวที่โมลิเนเชอรัลฟาร์มนี่ สวยไหมข้างหลัง
อืม
ที่เนี่ยจริงๆเป็นที่พัก แต่ว่าที่พักมันเต็มแบบเต็มตลอดเวลาอย่างนี้ว่ะ
คือเราจองยากทีนี้
จองยากจองยากมาก แต่ว่าใครที่ไม่ได้พักอย่างเราไม่ได้พักก็มาเที่ยวได้เป็นโซนคาเฟ่ตรงนี้
อืมเขาก็จะมีโซนคาเฟ่นะ
อืม
ก็ถ้าเกิดใครมาที่เนี่ย ถ้าเกิดเข้ามาเนี่ยไม่ได้พักก็คิดค่าเข้าห้าสิบบาทนะ
ใช่ ถ้าเกิดคนไม่คือค่าเข้าห้าสิบบาท
อืม
ส่วนสำหรับคนที่ไม่ได้สั่งอาหารนะ แต่ถ้าคนที่สั่งอาหารก็ก็ปกติคือสั่งอาหารกินได้ปกติก็ไม่ต้องเสียค่าเข้า
เออเริ่มต้นที่ราคาเท่าไหร่อาหาร
เป็นเซตที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาท
อ่ะคือเรียกว่ามาต้องเสียร้อยน้อยสี่สิบห้าบาท ก็จริงมาถ่ายรูปมาเที่ยวก็อุดหนุนเขาหน่อยนะ
ใช่
อย่างค่าเข้าเขาจ่ายเขาเถอะเขาเขาจะไปปรับปรุงบำรุงนะ
เออนิดหน่อยเองอะไรอย่างงี้
เออนั่นนู่นนี่ก็ถือว่าวิวสวยได้บรรยากาศ เหมือนชนบทญี่ปุ่นนะ
ส่วนใครที่แบบบอกว่าอยากมาเจอน้องหมาที่เนี่ย เขาก็บอกไว้แต่แรกแล้วว่าที่เนี่ยไม่ใช่ dog cafe
อ่า
คือมาก็อาจจะเจอหรือไม่เจอก็ได้
อืมคือน้องหมาเขาเลี้ยงไว้ถ้ามาเจอก็ได้ถ่ายรูปไม่เจอก็แล้วไป
ใช่ ใช่ไม่เจอก็ใช่
คือใครไม่เจออย่างงอแงว่าเฮ้ยไม่ไม่มีหมาว่าอะไรเงี้ย
อย่า อย่าไปคาดหวังอะไรอย่างนี้เออ
อ่าโอเคไปเดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศข้างในแล้วก็ถ่ายรูปเก็บไว้นะ
เมื่อกี้ที่เราลองสั่งอาหารมาก็จะมีเป็นเค้กมะพร้าวกับมัทฉะลาเต้เนาะแล้วของเจงเป็นอะไร
เอ่อ
น้ำผึ้งมะนาว
น้ำผึ้งมะนาวอ่า
เออ ก็แบบรสชาติดีเนาะ แต่บรรยากาศที่เนี่ยดีมากบอกเลย
ยิ่งเป็นฤดูช่วงเดือนธันวาเนี่ย
นี่แบบเมื่อกี้นั่งนั่งตรงในร่มเมื่อกี้คือหนาวเลยนะ
เออลมเย็น
เออ ลมเย็นมากแบบนี่ขนาดนี่แดดออกยังเย็นเลยอะ
ก็ที่นี่ก็เรียกว่ากิจกรรมที่ทำก็จะมีสั่งเครื่องดื่มขนมมานั่งกินชมวิวนะ
ใช่ ชมวิวอากาศดีๆ
อ่าเรียกว่ามาซึมซับบรรยากาศ
อืม
แล้วก็มีมุมให้ถ่ายรูปพอกรุบกริบ
เออ มีข้างหน้าแต่โซนที่เป็นบ้านพักเราจะเข้าไปไม่ได้
อ่า
ต้องจองมาพักเท่านั้น คนที่เป็นแขกพาพักถึงจะเข้าได้
ใช่ ก็จะถ่ายได้ตรงที่ข้างหน้านี้แล้วก็ตรงนี้นี่ บริเวณเนี่ยสวนเล็กๆเนี่ยที่มีโคมไฟ
นี่ดอกไม้โรยไปละ
มีดอกคัตเตอร์แล้วก็จะมีปลูกดอกไม้แล้วแต่ตามฤดูกาลเนาะ
อืม แต่ตัวแบบบ้านที่เป็นคาเฟ่สวยดีเนาะ เหมือนญี่ปุ่นเนาะ
อ่า ที่เรื่องคือวันนี้เรามาไม่เจอน้องหมาเนาะชื่อดัง
ใช่
ก็คือวันนี้เจ้าของคนจูงหมาหรือเจ้าของแหละเขาไปทำธุระ
ไปไปประชุมสักอย่าง
แล้วเขาจะมาตอนบ่ายแต่เรารู้สึกเท่าที่เราฟังมาที่เพื่อนเราไปมาเนี่ย มาบ่าย
อ่ะ ถ้าใครอยากเจอน้องหมา โอกาสเจอมาบ่ายดีกว่า
อืมแต่ถ้าเกิดมาเช้าก็จะได้อากาศดีก็คือก็ก็ต้องดู
เออ ก็ก็แล้วแต่
อ่าก็ต้องดูจังหวะอีกทีนึง
อืม เดี๋ยวเราก็จะออกจากโซนตรงนี้เนาะ โซนคาเฟ่เราจะกลับแล้ว
อ่าฮะ
เดี๋ยวลงจากตรงข้างล่างมันมีที่ถ่ายรูปอีกนิดนึง ที่เมื่อกี้เราเดินผ่านมา
อ่าเดี๋ยวแวะถ่ายรูปข้างล่างก่อนอ่าฮะ
เออ เดินแวะถ่ายตรงนู้นก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็น่าจะไปเที่ยวที่อื่นต่อ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อ
A few moments later.
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สวนสนแม่แตง
อ่า
อย่างที่ที่แล้วเราไปสวนสนบ่อแก้ว
อ่าฮะ
จากนั้นไกลเกือบสามชั่วโมงเนาะสองชั่วโมงแต่อันเนี้ยที่สวนสนแม่แตงจากตัวเมืองแค่ชั่วโมงเดียวเอง
อืม
วิวที่ได้ก็คล้ายๆกันเลย
ใช่
ดูดิ เป็นแบบแนวทิวสนเหมือนกัน
ใช่แต่ที่นี่อาจจะอาจจะไม่กว้างเท่านะ
เออ ไม่กว้างเท่าน้อยกว่า
แล้วก็ช่องสวยๆมีไม่เยอะ
ใช่ ที่นี่แต่แต่ที่นี่ช่องมันกว้างกว่าปะ
เออช่องกว้างกว่า
เนาะช่องมันกว้างกว่า
แล้วต้นใหญ่กว่า
ใช่
อืม
แต่ข้อดีคือมันมาง่าย
ใช่ใช่
จอดรถก็ถึงเลย
เอาจริงถ่ายมาก็คล้ายๆกันแหละ
เออ ถ่ายมาก็คล้ายๆกันแหละ
ไม่ต่างกันมาก
เอาตีลังกา
นี่อะไรลูกสน
ลูกสนลูกสนจิ๋ว
ใครไม่สนลูกสนด้วย
พยายามหาอันใหญ่ๆแล้วมันไม่มีอ่ะ
เออนี่เราก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะ
อืม
เดี๋ยวเราขึ้นรูปกับภาพบรรยากาศให้ดู
สวนสนอ่ะเป็นอีกอย่างที่ถ่ายยังไงก็สวย
อืม
เนาะทุกที่เลยเดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวที่อื่นต่อตอนนี้ก็แค่แวะมาถ่ายรูปแป๊บเดียว
ไป อืมเดี๋ยวจะไปที่หนึ่งใกล้ๆนี่
ใกล้ๆกันเลย
เขาบอกว่าเพิ่งเปิดใหม่
ใช่เดี๋ยวตามไปดูว่ามันคือที่ไหน
อืม อ่าเดี๋ยวไปดูว่าฮะจุดนี้คือไหนยังไงนะ
อืม ตอนนี้เราก็พามาเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ล่าสุดเลยที่อำเภอแม่แตงที่นี่ชื่อว่าแดนเทวดา มันเป็นแบบ ก็เหมือนแบบโจทย์ theme park ก็ไม่ใช่เนาะมันเป็นแบบที่เที่ยวอ่ะ
ก็เหมือนแบบ กึ่ง theme park กึ่งสวนอ่ะเขาก็ปลูกสวนสร้างสวนขึ้นมา
ใช่ เป็นแบบแนวเหมือนป่าหิมพานต์อ่ะ
อ่าใช่
สมชื่อแดนเทวดาที่เนี่ยเขาบอกว่ามีหลายโซนแต่ตอนนี้มันยังเป็น soft opening อยู่มันก็เลยแบบที่รู้อ่ะก็มีไม่กี่โซนตอนนี้ก็คือจะมีโซนที่ทางเข้าเป็นโซนป่าหิมพานต์ที่เป็นต้นไม้ทางเข้าต้นไม้ใหญ่ๆแล้วก็จะมีโซนทุ่งมาการเร็ตที่เป็นดอกสีม่วงที่เขาฮิตๆไปถ่ายที่แม่ริมกันเลย
อืมก็คือมาถ่ายที่นี่เลย
ใช่แล้วก็จะมีเป็นโซนที่เขาบอกว่าเด็ดที่สุดเป็นโซนภูเขาน้ำตก
อืม อืม
อืม
เขาบอกโซนนั้นขึ้นไปข้างบนถ่ายมาสวยนะ
ใช่แต่เรายังไม่เห็นภาพเพราะเรายังไม่เดินไปดูเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเป็นยังไง
อ่ะเดี๋ยวไปดู
แต่เขาบอกว่ายังมีหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านญี่ปุ่นด้วยแบบเป็นไม่ญี่ปุ่นญี่ปุ่นแต่ไม่รู้สร้างเสร็จหรือยังถ้าเกิดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราพาไปดู
อ๋อ ไปไปดูกัน
ตามไปดูกัน ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ข้างในแล้วมาเจอจุดนี้น่ารักปะเป็นโทริอิไม้เห็นปะ
อืม เออ
ที่เนี่ยมันสวยตรงที่ว่าเขาว่าจะปล่อยไอน้ำมันก็เลยดูบรรยากาศแบบ หมอกๆหน่อยควันๆหน่อย
อืม
เออเย็นๆอะไรอย่างเงี้ย
เออนี่
แล้วต้นไม้ที่เนี่ยสวยจริง เนาะ
นี่พอปล่อยไอ้น้ำแล้วไอ้น้ำกระทบแสงแดดนี่เป็นแสงเป็นลำเป็นลำเลยนะ
แล้วดูดิ สวยอ่ะ
เออ
จุดถ่ายรูปเยอะมาก
ข้างในดู ข้างในดูร่มรื่นเลยนะ
ใช่ อากาศไม่ร้อนด้วย เดี๋ยวเราไปเที่ยวต่อดีกว่า หลังจากที่เราได้เดินเที่ยวที่แดนเทวดาแล้วอ่ะเฮ้ยมันดีมาก
อืม
มันสวยกว่าที่เราคิดอีก
เออเขาทำดีนะ
คือเขาจัดโซนดีอ่ะหลายมุมแล้วก็แบบ ดอกมงดอกไม้ตอนนี้มันยังใหม่อยู่มันเลยฟูอยู่ แต่ก็ยังมีบางโซนที่เขายังก่อสร้างไม่เสร็จ ก็ตอนนี้แบบเออตอนนี้เป็น
น่าจะลงทุนเยอะนะ
soft opening อยู่เขาบอกว่าเปิดจริงวันที่สิบเก้าธันวา
อืม
แต่เมื่อวันที่เราลงคลิปอาจจะเปิดแล้วก็ได้ก็ที่เนี่ยก็อยากแนะนำให้คนมาเที่ยวกันเนาะแบบเป็นที่เที่ยวเปิดใหม่ ชื่อแดนเทวดา
อืม ค่าเข้าห้าสิบบาทเอง
ใช่ค่ะห้าสิบบาทเที่ยว เอาเป็นว่าสายถ่ายรูปไม่ควรพลาด
อ่า
มุมถ่ายรูปเยอะมาก
เหมือนมาเที่ยวที่เดียวได้ทั้งสวนดอกไม้เที่ยวป่าน้ำตก
ใช่น้ำตก
คาเฟ่ มีครบ
มีโฮริอิด้วย
เออ มีญี่ปุ่นด้วย
มีญี่ปุ่นด้วยมีทุกอย่างเลย
อ่า
ตรงหลังน้ำตกอ่ะคนบางคนเหมือนคนเหมือนไม่รู้เนาะหลังน้ำตกอ่ะมีเป็นคาเฟ่ด้วย
อืม
แอบอยู่ข้างหลัง เออ แนะนำว่าใครมาก็เดินไปหลังน้ำตกด้วย ส่วนทริปเนี้ย เราอ่ะได้ใช้กล้อง Lumix เอส ห้า ถ่ายทั้งภาพนิ่งและวิดีโอเลย บอกเลยว่าดีมาก รูปก็สวยวิดีโอก็ดี แถมกันสั่นดีมากด้วย เออแบบจบเลยตัวเดียวเอามาตัวเดียวเอาอยู่เลย ส่วนใครชอบทริปนี้เนาะที่เราพามาเที่ยวเชียงใหม่เนาะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแล้วก็แฟนเพจเที่ยวแล้วเที่ยวอีกไว้ด้วย ส่วนทริปหน้าเราจะพาเที่ยวที่ไหนกันอีกยังไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะ บ๊ายบาย